ชื่อปูเป้นะคะรัชดาภรณ์อัตภูมิค่ะ ปัจจุบันเป็นวิศวกรอาวุโสค่ะ ไม่รู้จักมาก่อนเลยค่ะ เมื่อประมาณ 3 เดือนครึ่งที่แล้วอะค่ะน้องสาวแนะนำให้รู้จักกับโซ คือน้องสาวบอกว่าเป็นแบบเอาพลังงานพลอย เอาทองคำเอาเงินมาบรรจุในผลิตภัณฑ์ เช่นแบบ cosmetic อาหารเสริม เราก็ไม่เชื่อเลยค่ะ แบบแรกครั้งแรกที่ยกหูโทรศัพท์แล้วก็วางไม่เชื่อใครจะเอาพลังงานมาวางใส่ในน้ำได้ แค่เขย่าก็ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากเราเป็นคอเลสเตอรอลมา 230 240 ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆมา 5 ปีต่อเนื่องแล้วค่ะ นอกจากมีคอเลสเตอรอลแล้วค่ะ เนื่องจากแบบเราทำงานเครียดอะค่ะ เครียดทั้งที่แบบขับรถที่ทำงานที่บ้าน คือเราสะสมความเครียดไม่รู้ตัว แล้วไปรักษากับหมอแผนปัจจุบัน หมอให้ยาคลายเส้น แล้วก็เหมือนกับเป็นยา คลายเครียดมาด้วยอะค่ะ พอกินเสร็จอะค่ะ ก็เวียนหัวทำงานไม่ได้เลย คือมึนโลกหมุนไปหมดเลยค่ะ ท้ายที่สุดก็เลยมาหาหมอทางเลือกค่ะ เป็นหมอจีนนะคะก็เราก็จะไปฝังเข็มครอบแก้วทุกวันอาทิตย์ นูติฟิกเนี่ยค่ะ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยค่ะ แม่ก็ให้น้องสาวมาจัดการนะคะว่าให้ทานตัวนี้ซะ แล้วก็ทานแล้วก็จะเห็นผลแน่นอน แล้วก็ยอมทานมาเป็นเวลาเดือนครึ่งนะคะ จาก 240อะค่ะ ผลตรวจเลือดเมื่อเดือนมกราคมนะคะ ก็ออกมาแบบเหลือ 204 โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินอะไรเลยกับการเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นผลปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็หลับสบายมากขึ้น สุขภาพเราก็ดีขึ้นไปด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัวพอเราหลับลึกใช่ไหมคะ พวกความเครียดอะค่ะที่เป็นไมเกรนอะไรเงี้ยก็หายไปเองเลยค่ะ เราพร้อมที่จะบอกต่อทุกคนว่ามาทานเถอะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของโซทุกตัวดีทุกตัวไม่เป็นอันตราย เราแบบ 100% มากที่จะบอกเขาว่ามันดีจริงอะค่ะ โดยที่เราเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ